สวัสดีครับวันนี้ก็เราก็มาดูวิธีการม้วนไข่แบบมิสเตอร์ซูชิเรานะครับ ปริมาณไข่ที่ใช้น้ำไข่อยู่ที่300นะครับเป็นไข่ม้วนเล็กของทางร้านเรานะครับที่เราใช้ อันนี้ก็เริ่มม้วนไปแล้วนะครับ สังเกตดูเชฟจะทาน้ำมันเลี้ยงไข่ไว้นะครับ ไม่ให้ไข่ติดกระทะนะครับ เมื่อไข่เริ่มมีฟองแล้วเชฟก็จะทำการม้วนในทันทีนะครับเพราะนั่นมันเป็นสัญญาณบอกว่าไข่เริ่มที่จะสุกแล้ว สังเกตนะครับเชฟจะไม่ทิ้งกระทะไว้บนเตาแก๊สนานเกินไปนะครับเพราะมันจะทำให้ไข่ไหม้ครับ เมื่อไหร่ที่ต้องการความร้อน ให้ไปถึงกระทะก็จะใช้กระทะไปโดนไฟครับ แล้วก็จะยกออกมา ก็จะทำเหมือนเดิมกันนะครับซ้ำๆไปเรื่อยๆแต่ น้ำหนักไข่จะมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันครับ
เฮ้ยไม่เห็นหน้าเลย ไม่ได้
นี่ก็ใกล้ที่จะเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ใช้เวลาไป56วินะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการดัดไข่นะครับสังเกตดูมือเชฟนะครับจะไม่จับไม้ดันไข่ เปลี่ยนมุมไม้ดันไข่นะครับแต่จะเปลี่ยนการดัดไข่ไปเรื่อยๆนะครับ กระทะสำคัญที่สุดกระทะต้องอยู่ใกล้กับไฟนะครับเพราะมันจะได้รับอุณหภูมิความร้อน ส่งเข้ามาถึงกระทะได้ครับ เสร็จแล้วนะครับ มิสเตอร์ซูชิสวัสดีครับ